ชวนดู Turning Red เขินแดงแรงเป็นแพนด้า ทุกคนใครที่ยังไม่เคยดูบอกเลยว่าต้องลองดู มันอบอุ่นหัวใจและน่ารักมาก เป็นหนังนะคะเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง แต่ช่วงนั้นติดสถานการณ์โควิดพอดีนะ เลยทำให้ตารางเวลาของหนังเรื่องนี้ออกจะแปลกๆหน่อย ตอนแรกเข้า Disney Plus ไปนะคะ แต่ว่าเขาตัดสินใจกลับมาฉายในโรงใหม่นะ เปิดฉายโรงในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เอง เป็นเรื่องจากค่าย disney และ pixar เรื่องย่อเรื่องราวของเมลี่เด็กหญิงวัย สิบสาม ปีนะคะ ที่ได้สืบทอดคำสาปประหลาดจากครอบครัว และทุกครั้งที่เธอรู้สึกตื่นเต้นกระวนกระวายใจ เธอจะแปลงร่างเป็นแพนด้าแดง เรื่องราวเนี่ยสะท้อนแง่มุมของครอบครัวและปัญหาวัยรุ่นนะ ไม่ว่าจะเป็นทางเลือกของชีวิต วัฒนธรรมค่ะนิยม หรือความเป็นตัวเองในสังคมหมู่มาก คือตอนแรกที่ดูแอบกลัวใจนิดนึงเหมือนกัน เพราะว่าไม่ได้ดู animation แนวซึ้งๆมันนานมาก กลัวจะแบบซึ้งและตึงเครียดไปป้าแบบโอ้จะดูไม่สนุกหรือเปล่า แต่พอไปดูจริง ๆนะคะ เอ้ยมันอบอุ่นนะ มันไม่ได้ตึงเครียดขนาดนั้น มันก็ยังดูเป็นหนังที่ย่อยง่ายนะคะ แต่ละซีนแต่ละฉากมีความ comedy ปะปนสะท้อนเรื่องราวไปนะ และคือน้องแพนด้าน่ารักมาก น่ารักแบบดูดิ น่ารักอ่ะ น้องฟู <coughs> และนอกเหนือจากตัวละครเอกนะคะ ก็ยังมีแก๊งเพื่อนๆของเธอ ที่แต่ละตัวละครน่ะก็น่าสนใจมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมิเรียม ปริยา และแอบบี้ ปริยานี่ชื่อไทยมากเลย <laughs> กลุ่มเพื่อนตัวแสบของเธอนะคะ แต่ละคนก็มี character ที่ต่างกันมากๆเลยน่ารักมาก แต่ก็นะทุกคนปัญหาของ animation แนวเนี้ยกลางๆเรื่องอ่ะก่อนที่จะไปถึงไคลแม็กซ์อะไรแบบเนี้ยเปิดหัวมาดีนะ แต่ว่าตอนกลางเรื่องมักจะน่าเบื่อเกือบทุกเรื่องเลยเหมือนแบบเขาปูค่อยๆปู ค่อยๆปู ค่อยๆปู ไม่รู้ดิ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ รู้สึกเหมือนมันไปได้ไม่สุดและแอบขัดใจตอนช่วงไคลแม็กซ์ที่รู้สึกแบบ <laughs> โอ้ อุตส่าห์ลุ้นมาตั้งนาน แต่ว่าก็สนุกนะคะ สนุกแล้วก็น่ารักมาก อยากให้ทุกคนลองไปดูกัน มาป้ายยาให้ทุกคนคือมันน่ารัก ส่วนเสียงพากย์ไทยก็พากย์โดยน้องอาอายด้วยนะ ตัวนางเอกอะ่ะ น่ารักมากน้องอาอายคือพากย์เข้าเสียงมากๆเลยนะคะ แล้วทุกคนล่ะ ถ้าเกิดว่าคุณตื่นขึ้นมาแล้วจู่ๆกลายร่างได้ อยากลองกลายร่างเป็นตัวอะไรและเพราะอะไร ลองคอมเมนต์มากันได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิก